เด็กๆ คะ เมื่อเราเรียนหน่วยคณิตศาสตร์น่ารู้ไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ ได้ดูคลิปเรียบร้อยแล้วทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูเมย์ก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์เกี่ยวกับการประดิษฐ์กิโลมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ขั้นแรกเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ กระดาษชิ้นนี้ที่ครูแจกไปนะคะ เป็นกระดาษแข็งครูเมย์ได้วาดวงกลมไว้ด้านหลังแล้วนะคะ ให้เด็กๆตัดวงกลม ตามเส้นที่ครูเมย์วาดไปนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเด็กๆจะได้รูปวงกลมแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆได้รูปวงกลมเสร็จแล้วครูเมย์ก็มีแจกกระดาษ ที่เป็น จำนวนกิโลไปให้เด็กๆนะคะ กิโลของเราจะทำ5กิโล ครูเมย์จะมีตัวเลขที่บอกน้ำหนักของกิโลนะคะ แล้วก็จะมีเข็มกิโล เดี๋ยวเรา เมื่อเด็กๆได้กระดาษแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาตัดกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อตัดนะคะ ตัดตัวเลขอย่างแบบนี้ เราก็จะได้ ตัวเลขออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆที่ครูเมย์ตัด อันนี้ก็เป็นเข็มกิโลนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องระบายสีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวเลขแรกที่ครูเมย์จะติดนะคะคือ เลข0ค่ะ ครูเมย์ก็จะนำกาวมาติดกับเลข0นะคะ ครูเมย์ทากาวพอแล้ว ครูเมย์ก็จะนำ เลข0ที่ครูเมย์ทากาว มาติดกับแผ่นวงกลมของเราที่เราได้ตัดไว้นะคะ เด็กๆ ใช้ด้านชมพูนะคะ เด็กๆครูเมย์จะลองติดนะคะ ครูเมย์ได้เลข0แล้ว ต่อไปครูเมย์ก็จะติดเลข2ติดไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเลข5เลย ครูเมย์ติดเสร็จแล้วค่ะ4 5เลขของครูเมย์นะคะเด็กๆลองมาดูกันสิคะว่า ติดเหมือนครูเมย์ไหมคะ เลข0เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5ค่ะเด็กๆ เมื่อติดจำนวนตัวเลขเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะติด เข็มกิโลนะคะเด็กๆ เด็กๆจะติดให้เข็มชั่งน้ำหนักกี่กิโลก็ได้ค่ะ แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีติดกันค่ะ วิธีติดเข็มกิโลนะคะ เด็กๆดูนะคะ วิธีติดเข็มกิโล เด็กๆทากาวเฉพาะที่เป็นวงกลมนะคะ เด็กๆทาด้านหลังได้เลยค่ะ ทาที่เป็นวงกลมนะคะ ครูเมย์ทาแล้วครูเมย์ทาแล้วครูเมย์ก็จะติด เพื่อให้เข็มกิโลนั้นหมุนได้ตลอดเวลานะคะครูเมย์ก็จะติดให้ระยะกึ่งกลาง ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ เข็มกิโลของครูเมย์ก็จะ อยู่ที่เลข3เด็กๆจะให้อยู่ที่เลขอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เด็กๆเลย แต่เข็มกิโลของเราจะไม่หมุนได้นะคะ เด็กๆ เพราะว่าครูเมย์ติดกาวไป หรือจะเปลี่ยนเป็นเลข4ไม่ชอบเอาเปลี่ยนเป็นเลข4ก็ได้ค่ะนี่ค่ะแต่เมื่อติดกาวแล้วเราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูเมย์นะคะจะมีรูปแตงโมไปให้เด็กๆใช้ชั่งน้ำหนักด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆค่ะเมื่อเราทำกิโลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะต่อไปเรา นำรูปแตงโมที่ครูเมย์ให้ไปนะคะมาตัดแล้วก็มาแปะที่กิโลได้เลยค่ะวิธีแปะกาวนะคะให้แปะกาวด้านหน้านะคะเด็กๆเมื่อแปะกาวเสร็จแล้วเด็กๆนำมาติดกับกิโลได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กิโลนี้ กิโลของครูเมย์ชั่งแตงโมได้4กิโลแต่ของเด็กๆจะได้กี่กิโลแล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะได้กิโลหนึ่งอัน เด็กๆทำเสร็จไหมคะ ทำได้ไหมคะเด็กๆเด็กๆดูตามคลิปของครูเมย์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ